แนวรับตัวแทนพี่ใหญ่จากทีมที่ใกล้ล้มละลายอเลสซานโด บาสโตนี
ซูซูกิจัดโบนัสใหญ่ส่งท้ายปีแคมเปญซูซูกิ Triple Bonus Deal ช่วยผ่อนนาน 2 ปีเดือนละ 1,500 บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ย 0% พิเศษสุดข้าราชการรัฐวิสาหกิจ บุคลากรทางการแพทย์ รวมถึงเกษตรกร ได้ใช้รถคุณภาพในราคาเข้าถึงได้ รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก 15,000 บาท
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ เรเซอร์เบน Official ครับณตอนนี้ครับ เทียโกซิวานั้นก็ใกล้ที่จะปลดระวางนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าเจ้าตัวก็ไปเปรยเลยครับว่านี่น่าจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายกับเชลซีนะครับ มาไม่นานแต่ถือว่าเป็นตำนานนั่นเองนะครับผมแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพยูฟ่าซูเปอร์คัพ นี่คือ3ถ้วยที่ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เทียโกซิวานั้นรอมาทั้งชีวิตนะครับผม แชมป์สโมสรโลกทีมที่ดีที่สุดในยุโรปยูฟ่าซูเปอร์คัพรวมไปถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันไปเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่า เทียโกซิวานั้นประสบความสำเร็จอย่างมากกับเชลซีนะครับผมโดยก็มีการรายงานมาก่อนหน้านี้เลยครับว่าซิวาคนนี้เนี่ยดูแล้วน่าจะไม่ต่อสัญญาครับเพราะตอนนี้สัญญาเหลืออีกประมาณแค่6เดือนเท่านั้นกับทางฝั่งของเชลซีและก็น่าจะมีการ ลาจากกันไปหรืออาจจะเป็นสตาฟโค้ชหรือเปล่าหรือซิวาเนี่ยอาจจะย้ายกลับที่บราซิลหรือย้ายไปที่ทีมไหนหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่ทราบครับ และตอนนี้ครับเชลซีเนี่ยก็มีข่าวคราวกับแนวรับอยู่หลายคนนะครับก่อนหน้านี้ครับก็มีชองแครโตดิโบครับแนวรับชาวฝรั่งเศสของนีสอยู่ด้วยเหมือนกันแต่ว่าก็ต้องแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพราะว่า แมนยูไนเต็ดเนี่ยมีเจ้าของก็คือเซอร์จิมแรดคลิฟที่เป็นเจ้าของของนีสก็ถือว่าภาษีดีกว่าทางฝั่งของเชลซีครับแต่ว่าล่าสุดนะครับก็เริ่มมีสื่อเริ่มออกมาที่จะพูดถึงนะครับในประเด็นนี้ครับก็มีนั่นของ Blue Footy นะครับเขาเนี่ยก็ได้พูดถึงครับเกี่ยวกับประเด็นนี้ถามว่า Blue Footy คืออะไรครับก็เป็น account หนึ่งใน Twitter ครับผู้ติดตามเนี่ยก็มีแซม4345นาธานกิลซิงก็ติดตามอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับหลากหลาย account ที่เป็นแฟนๆเชลซีหรือว่าแวดวงเชลซีเนี่ยก็ติดตามอยู่ครับมีผู้ติดตามนะครับใน Twitter เนี่ยกว่า 456,000 คนกันเลยทีเดียวนะฮะเรียกว่าผู้ติดตามเยอะพอสมควรครับโดยเขาบอกว่า TV Play ครับได้บอกว่าตอนนี้เชลซีเนี่ยเตรียมที่จะจ่ายเงิน60ล้านยูโรนะครับให้กับทางฝั่งของอินเตอร์มิลานในการคว้าตัวอเลสซานโด บาสโตนี่แล้วก็ย้ำว่าเดือนนี้ด้วยนะฮะซึ่งก็ต้องการให้มาเป็นตัวแทนของพี่ใหญ่เทียโกซิวาครับแน่นอนเลยครับคนก็คงอยากรู้จักนะครับว่าบาสโตนี่คนนี้คือใครอะไรอย่างไรนะครับ60ล้านยูโรถามว่าคุ้มไหมผมรู้สึกว่าโอเคนะนี่คือแนวรับ ชาวอิตาลีที่ผลงานถือว่าดีเลยครับคนหนึ่งแต่ประเด็นคือแกช้านะบอกไปก่อนคือเป็นคนที่ผมว่าเกมรับดีเข้าบอลโอเคดีเลยแหละลูกกลางอากาศดีครับบาสโตนี่คือใครครับบาสโตนี่ครับคือแนวรับชาวอิตาลีสูง190เซนติเมตร อายุเพียงแค่24ปีตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับก็เคยมีข่าวคราวกับเชลซีมาประมาณสัก 2-3 ตลาดได้แล้วนะครับเขาคนนี้เป็นเด็กปั้นของอาตาลันตาครับและอินเตอร์มิลานเนี่ยก็ดึงมาครับในช่วงของปี 2017ในค่าตัว 31.1 ล้านยูโรนะครับแล้วก็ปล่อยยืมกลับไปที่อาตาลันตานี่ปล่อยยืมไปที่ปาม่า และก็กลับมาเล่นกับอินเตอร์มิลานเนี่ยในปี 2019 ครับ ทางด้านของบาสโตนี่นะครับก็เพิ่งต่อสัญญาไปเลยครับเมื่อ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมาในปี 2023 ครับและก็ต่อสัญญากันมายาวๆ 5 ปีถึงปี 2028 นี่คือแนวรับถนัดซ้ายนะสำหรับบาสโตนี่คนนี้ครับฤดูกาลนี้ครับลงไป 19 นัดนะครับให้กับอินเตอร์มิลานทั้งในเซเรียอาทั้งในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็โคปาอิตาเลียครับโดยไปทั้งหมดเนี่ย3ใบเหลืองครับแล้วก็มีอาการบาดเจ็บที่น่องนะครับผมหายไปไม่นานครับหายไปในเกมเจอกับยูเวนตุสแล้วก็นาโปลีนี่ถือว่าเป็นนักเตะคนหนึ่งเลยครับที่สำคัญกับอินเตอร์มิลานอย่างมากครับในฤดูกาลนี้ครับบาสโตนี่เนี่ยถ้าเกมไหนที่เขาลงนะครับส่วนใหญ่เนี่ยทีมชนะครับมีแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นครับเกมที่แพ้ต่อซาสซูโรไป 2-1 แล้วก็เกมล่าสุดที่เสมอกับเจนัวไป 1-1 เรียกว่านี่คือแนวรับตัวแกร่งของอินเตอร์มิลานเป็นแนวรับตัวความหวังเป็นอย่างมากที่ซิโมเน่ อินซากิเองก็ไม่ได้อยากปล่อยครับแต่อินเตอร์มิลานเนี่ยประสบปัญหาทีมที่ใช้คำว่าจะล้มละลายก็ได้ครับก่อนหน้านี้ครับมีการรายงานจากอิคิโอนาเร่นะครับว่า ซูนิงกรุ๊ปครับที่เป็นกลุ่มทุนเจ้าของของอินเตอร์มิลานเนี่ยกำลังประสบปัญหาทางการเงินและด้วยเหตุนี้ครับนักเตะหลายหลายคนแข้งดังๆมากมายก็ต้องอำลาทีมไปก่อนหน้านี้ครับและตอนนี้ก็สถานการณ์ทางการเงินของอินเตอร์มิลานเนี่ยก็ย่ำแย่แบบสุดๆพวกเขาใกล้เข้าสู่สภาวะล้มละลายกันเลยทีเดียวครับ โดยนักอินเตอร์มิลานครับต้องจ่ายเงินชดเชยรายปีกับสมาชิกบอร์ดบริหาร10รายก่อนหน้านี้ครับพวกเขาตัดสินใจประกาศขายกิจการสโมสรแต่ว่าก็ไม่มีใครเข้ามาซื้อเลยนะครับเพราะว่าผลกำไรเนี่ยของเซเรียอามาสู้พรีเมียร์ลีกลาลีกาสเปนอะไรพวกนี้ไม่ได้ และก็ตอนนี้ครับหนี้สะสมกว่า898ล้านเหรียญสหรัฐกันเลยทีเดียวและก็มีโอกาสที่จะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนะครับจริงๆเนี่ย มีข่าวเชื่อมโยงไปหาลาโตโรมาร์ติเนสด้วยนะครับแต่ว่า ดูแล้วเนี่ยถ้าเชลซีจอจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าหลายๆทีมก็จ้องอยู่เหมือนกันรวมไปถึงเฟเดริโก ดิมาโกครับเป็นแนวรับอีกคนหนึ่งนะครับที่เคยมีข่าวกับเชลซีเขาจะเล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายครับดิมาโกนะฮะอายุ 26 ปีสำหรับดิมาโกคนนี้แต่ที่ตอนนี้ล่าสุดที่เป็นข่าวคือบาสโตนี่ครับเป็นแนวรับที่สูงแต่ไม่ได้เร็วย้ำนะครับว่าไม่ได้เร็วนะครับที่เชลซีสนใจอยากได้ไหมกับอเลสซานโดร บาสโตนี่คนนี้ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะฮะก่อนหน้านี้มีแฟนๆเชลซีชอบสกิเนียแต่สกิเนียเนี่ยไปปารีสแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเจ็บเหมือนก็ปิดเทอมยาวตอนนี้เป็นที่บาสโตนี่แล้วนะครับอยากได้กันไหมครับ60ล้านยูโรอายุ 24 ใช้กันไปยาวๆนะเป็นแนวรับถนัดซ้ายก็เหมือนกับบอเดชูแล้วก็ รีวายโควิลครับแต่ผมว่าถ้าบาสโตนี่มาเนี่ยแน่ๆคือดีกว่าเบเดชิลแน่นอนครับคิดเห็นอย่างไรกับบาสโตนี่ก็คอมเมนต์กันมาได้แล้วกันนะครับคนจะบอกว่าเอ๊ะแทนพี่ใหญ่ยังไงล่ะพี่ใหญ่ถนัดขวา แต่ก็ไม่รู้สิครับผมก็รู้สึกว่า บาสโตนี่แกก็เล่นของแกได้แล้วครับคิดเห็นอย่างไรกับดีลนี้คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ